อ่าครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกถ่ายรูปก่อนนะคะเดี๋ยวบ่ายสองลูกจะไปถ่ายโปสเตอร์
เอ๊ผมก็นะครับ หนึ่งสอง
แม่แม่น่ารักมากเลยค่ะใครยังไม่มายังทันนะคะ มาได้จ้ามาบ้านแม่ อ่านี่แม่แม่ด้อมแมวเป้ากำลังมาถึงแล้วค่ะ
กล้องร้อน นะครับ ครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับเดินไหวไหมเนี่ยดูแล้ว ติดที่ไหนครับติดที่ไหน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  นี่อ่ะ อันนี้แม่ครัวเรามาแล้วนะครับแม่ครัวใหญ่ โอเค ไปเราไปหาน้องต่อ อ่าตอนนี้ทุกคนกำลังชมบรรยากาศสดๆนะครับที่บ้านพ่อนะครับ